ผมอยู่ราชเทวีครับแต่โตฮารูนครับ
ตัวฮารูนย้ายบ้านมา
ป้าเป็นสะใภ้ที่นั่นครับ
อ๋อไหนมีใครบ้างวันนี้ อ่าพี่ราตรี โอ้อยู่แผนกอะไรนี่ พนักงานกวาดเออไม่เคยเห็นพนักงานกวาดแต่งตัวนี้เลยนะ ปกติแต่งนะ เอาควบคุมเป็นหัวหน้าอ่ากี่ปีแล้วเนี่ยทำมากี่ปีแล้ว แต่ไม่มีครอบครัวมีไหมมีลูก โตยังลูก เฮ้ยกินได้เลยนะไม่ต้องคอย ทำอยู่กทม ทำตำแหน่งอะไรกทม
ในท่า
อ๋อ ไม่ได้อยู่ตากสินนะ อ๋อไม่ได้อยู่กทมเรียนจบอะไร อ๋อเก่งเนาะ แล้วอีกคนนะคนที่อยู่กทมจบอะไร
ดอนเมืองดอนเมือง
อ่า แต่พี่บรรจุแล้ว แล้วก็เขากทมก็ออกค่าค่าเรียนได้ไหม ออกได้โอเค แล้วแฟนทำอะไร อยู่กทม อ๋อเออส่วนใหญ่ก็อยู่เป็นครอบครัวแล้วกทมนะเออเจอไงดีไหมเรียบร้อยดีนะ กวาดแถวไหนตอนนี้ อ๋อคนงานกี่คน เออวันนั้นผมก็วิ่งไปอ่ะ ที่ไฟไหม้อ่ะใช่ป่ะ ไอ้ คนละฝั่งเอาอยู่ฝั่งนี้ ผมอยู่ผมอยู่ฝั่งไอ้ไอ้ทางตอนตอนใต้ใช่ไหม แล้วไปช่วยเขามาที่ไฟไหม้ ไปเห็นพนักงานกวาดไปอย่างเงี้ยไปเปล่าวันนั้น
ไม่ได้ไป
นี่ผมกวาดที่ไหน
คนละฝั่งอยู่สาทรซอยสิบ
อ๋อก็เลยขึ้นไปหน่อย
อยู่อยู่ฝั่งเนี้ยค่ะ
เอาฝั่งด้านนี้
ค่ะ
อ๋อฝั่งไอ้คอนแวนต์เห็นไหมอ่าโอเค
ใช่
ดีไหมครับเป็นพนักงาน เป็นกี่บรรจุมากี่ปีแล้วเนี่ย เหลือกี่ปีปลดเนี่ย ก็มีความสุขดีเนาะ เพราะอยู่กันหลายคนเลยนะทั้งเขาทั้งทั้งแฟนทั้งลูกนะอ๋อ แล้วนี่คุณประเดิม
ค่ะ
นี่กวาดกี่ปีแล้วนะ
กวาดมาสิบกว่าปีแล้วค่ะ
เหรอแล้วมีลูกยังเนี่ย
มีแล้วค่ะ
สองคน
สองคน
ลูกเรียนอะไรนี่
จบปวสแล้วคนหนึ่ง
เหรอเออเก่งนะแล้วทำงานยัง
ยัง
หางานอยู่เปล่าเลย
ก็กำลัง จะฝากงานเข้าอยู่แถวต่างจังหวัดเขาอยู่ต่างจังหวัด
อยู่บุรีรัมย์เหรอ
อยู่ลูกอยู่ปราจีนค่ะ
ก็ อ๋ออ้าวบ้านใครอยู่ปราจีน
บ้านของแฟนเก่า
แต่ประเดิมอยู่บุรีรัมย์
ปราจีนค่ะแต่อยู่บุรีรัมย์
อ๋อ บรรจุยังเนี่ย
บรรจุแล้วค่ะ
บรรจุกี่ปีละ
ห้าปี
ไม่กี่ปีถึงไม่ได้ได้บรรจุเนี่ย
สิบปี
ก็โอเคนะพอได้ดีไหมกวาดโอเคไหม
ก็
อันตรายไหมเนี่ย
ก็มีความเกรงใจพอสมควร
ก็อันตรายแต่พื้นที่มันรก
ตรงไหนอะตรงริมฟุตบาทใช่ไหมหรือภายในซอย
ค่ะ ในซอยค่ะ
อ๋อ
เฮ้ยจะดีเหรอ
เฮ้ยเชิญทานเลยครับจะไปคอย
จะดีเหรอ
อันนี้ร้านอะไรเนี่ยอันนี้บ้านที่อ่ะใช่ไหม
ครับทั้งหมดครับท่าน
ที่ฮารุใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ไอ้ร้านไอ้ร้านดังๆมันย้ายไปนี่ไอ้ร้านที่อยู่ตรงริมถนนน่ะ
อ่ะโอเคท่านผู้ชมครับเดี๋ยว เรา